สวัสดีค่ะ <laughs> มื้อนี้วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกาค่ะ พี่ๆคะอยู่บ้านยายนะคะ พอดีว่าลูกค้าจะเช็คเอาท์อีกประมาณ สอง วันค่ะ ลูกค้าเช็คเอาท์ออกนะคะ ก็เป็นลูกค้าจาก ยู เค ค่ะพี่ๆค่ะ แล้วต่อจากนั้นเนี่ยก็ลูกค้าเข้าต่อนะคะ เรามีโอกาสได้เข้าไปทำความสะอาดบ้านเนี่ยเพียง สอง วันเท่านั้นนะคะ ก็ หนึ่ง วันจริงๆ หนึ่ง วันก็เสร็จแล้วค่ะพี่ๆ แต่ทีนี้ลูกค้าก็สิเข้าต่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกาจนถึง ยี่สิบหก พฤศจิกาค่ะ ก็เป็นเรื่องดีค่ะพี่ๆคะ ตอนนี้ว่าสิออกไปข้างนอกไปหาซื้อของค่ะ มื้อนี้วันเกิดน้องด้วยวันเกิดหลานนำค่ะ เดี๋ยวสิไปหาของขวัญวันเกิดให้เพิ่นก่อนค่ะพี่ๆ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนค่ะว่า วันนี้จะได้อะไรนะคะ ของขวัญวันเกิดเพิ่นกะ โอ้ยพี่ๆคะบ่ฮู้ว่าสิให้หยังดีเนาะค่ะเนาะกันนั่นล่ะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันก่อนว่าเฮาสิได้อีหยังเนาะจ้าพี่ๆคะ วันนี้นะคะ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ฝนตกรินๆค่ะ ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ พี่ๆคะ Today we go buy อะไรคะ
Let's go buy rice sack.
<laughs> ไปซื้อข้าวค่ะพี่ๆคะเขาเบิดแล้วค่ะ เบิดกินแล้ว อันว่าจะไปซื้อข้าวนะคะ แล้วก็จะไปซื้อพวกเครื่องครัว น้ำปลาอ่าแล้วก็ซอสหอยอะไรพวกนี้ค่ะ พวกเครื่องครัวต่างๆเนาะค่ะ ที่มันขาดเหลือที่ว่าเฮาบ่ได้อันมันเบิดจังซี่แหมค่ะพี่ๆคะมื้อนี้กับพ่อยกับบ่ได้มีหยังหลายก็มาทักทายกันมื้อนี้ว่าสิขุดแปลงผักอีกเด้อพี่ๆแต่ว่ามื้อนี้นะคะหนูก็เลยสั่งสั่งออนไลน์มาเป็นพวกอ่าเมล็ดพืชผักค่ะ เดี๋ยวเสียมาลองปลูกแล้วก็ขุดขุดร่องแปลงผักให้มันนั่นดูสวยงามเนาะจ้ะเว้าหลายแน่จักหน่อยพี่ๆเอ้ยขออภัยหลายๆค่ะ นี่แหละจ้าพี่ๆบรรยากาศในหมู่บ้านบัดตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองสี่สิบเอ็ดนาทีค่ะ ก็เป็นบรรยากาศในหมู่บ้านนะคะ ในหมู่บ้านพ่อยก็สิเป็นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะตะกี้ตะกอนนะอันหมู่บ้านพ่อยเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีพวกหอพงหอพักขึ้นเยอะแบบนี้นะคะพี่ๆแต่ทีนี้พอมันมีบิ๊กซีมาแมคโครมาหอพักเยอะมากๆเลยค่ะ เป็นทางเขาหมู่บ้านพ่อยกับสิอันนี้ ก็จะเจอหมู่บ้านทาราลมก่อนนะคะ หมู่บ้านทาราลมนี่กับฝรั่งต่างชาตินี่อยู่หลายค่ะพี่ๆค่ะ เพราะว่ามันก็น่าจะสะดวกสบาย เพราะว่ามันมีบิ๊กซีแมคโครโรบินสันอะไรอย่างนี้อยู่ใกล้ๆอะค่ะ มันก็เลยทำให้แบบเขาก็มาเลือกอยู่ที่นี่กันนะคะ พี่ๆค่ะ อ่า นี่แหละค่ะบิ๊กซีโรงจอดรถทางด้านหลังนะคะ มันก็จะมีที่จอดรถทางด้านหน้า เข้าทางข้างบิ๊กซีนะคะ อันนี้สิเป็นเส้นหลักค่ะ ให้พี่ๆได้เห็นกันเนาะจ้ะเนาะ ถนนเส้นหลัก ทางจะไปเอ่อนครราชสีมา บุรีรัมย์นางลงนางรอง แบบนี้ไหมคะก็สิเป็นประมาณนี้ในบรรยากาศ เดี๋ยวพลอยจะพาไปซื้อข้าวนะคะพาพี่ๆไปเบิ่งกันบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดคลิปหยังก็เอามาทักทายกันประมาณนี้แหละเนาะพี่ๆค่ะอ่าข้าวที่พลอยซื้อเป็นประจำเลยนะคะ ก็เดี๋ยวอยู่ไม่ไกลค่ะพี่ๆค่ะ เลยจากแมคโครนี้ไปก็ก็จะถึงละนะคะ เลยเลยโรบินสันไปนิดนึงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโรบินสันนะคะนี่ แมคโครโรบินสันบิ๊กซีมันก็อยู่ติดติดกันเลย วิดีโอนี่บ่มีแบบว่าลีอีหยังเลย เอาให้เห็นเลยว่าพ่ออยู่จังใดพ่ออยู่หม่องใดจังซี่ไหมค่ะพี่ๆค่ะ อันนี้ก็สิเป็นโรบินสันค่ะ นี่นะคะ โรบินสัน แล้วก็เห็นไหมคะพี่ๆตรงปั๊มเชลตรงนู้นนะคะ พลอยจะ จอดตรงปั๊มเชลนะคะ เป็นร้านขายพวกขายส่งขายข้าวขาย ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวไป ไปเบิ่งกันเนาะจ้าเนาะ นี่แหละค่ะเขาจะจอดหมองนี้เลยสิริอัมภัยนะคะ ใช่ เดี๋ยวเราจะซื้อข้าวกันที่นี่นะคะ นี่แหละค่ะพี่ๆค่ะพ่อยซื้อเขาอยู่นี่ค่ะ สิริอัมภัยนะคะ ซื้ออยู่ที่นี่ แล้วเขาก็มีพวกของทรงขายทรงอู้เยอะแยะเลยค่ะ ไป ไปกันเลยค่ะ
Ah.
โอเค ไป ไปกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แปดร้อยหกสิบบาทค่ะ ก็เป็นข้าวที่เรากินแล้วเราอร่อยนะคะ ข้าวของของร้านนี้เลยค่ะ ที่เขียนว่าสิริอัมภัยข้าวหอมมะลินะคะ พลอยก็เลยรู้สึกว่าข้าวร้านนี้คืออร่อย ราคามันก็โอเคแล้วก็มันอยู่บ่ไกลบ้านพลอยเนาะค่ะเนาะ หลายๆคนบอกว่าให้เขาเมืองไปซื้อหมองที่เขาขายเขาแต่ว่า บ่อยากเข้าเมืองกับพี่ๆก็เลยมาซื้ออยู่นี่เนาะค่ะเนาะมันก็เลยง่ายค่ะ นี่สิริอัมภัยนะคะ You buy rice how much คะ
แปดร้อยหกสิบ
แปดร้อยหกสิบบาทนะคะ ข้าวที่เนี่ยพลอยรู้วันนั้นพลอยมาซื้อก็เก้าร้อย
I think cheap.
เออ
Centrum much more expensive.
ข้าวหอมมะลิที่ว่าพลอยมักมาซื้ออยู่เนี่ยก็คือว่ามันหุงอร่อยอ่ะพี่ๆพลอยชอบเม็ดเขาเต็มเม็ดดีแล้วก็อร่อยนะคะ เป็นของแบรนด์นี้เลยสิริอัมภัยนะคะ นั่นแหละพี่ๆคะไปนี่แหละ station ต่อไปเข้าไปไซดี ไปได้ต่อเนาะค่ะ นี่แหละพี่ๆค่ะ <laughs> พลอยมาอัปเดตกันว่าเออเข้าไปไซมื้อนี้ ตั้งแต่เช้าจนฮอดนี่พอเฮ็ดความสะอาดบ้านยายค่ะเฮ็ดตั้งแต่เช้า เพิ่งได้พักประมาณสองชั่วโมงบัดนี้ออกมากับเป็นตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองห้าสิบ ซื้อข้าวซื้อหยังแล้วแล้วก็สิไปบิ๊กซี ไปบิ๊กซีต่อแล้วก็นั่นล่ะค่ะพี่ๆค่ะ ไปซื้อของเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายขออภัยพี่ๆหลายๆเด้อค่ะมื้อนี้พาพี่ๆมา เห็นกันว่าเออพ่อยไปไสแหน่พ่อยเฮ็ดอีหยังจังซี่จังซั่นนะคะพี่ๆค่ะก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะบ่ได้มีหยังมากมายเนาะอืม ไปค่ะ ไปค่ะพี่ๆค่ะ มาฮอดบิ๊กซีแล้วค่ะ ลงไปหาซื้อของใส่กันไป มาดูของขวัญค่ะ นี่ค่ะ ใช่
Here are animals.
You think she likes animals?
ได้มาแล้วค่ะพี่ๆค่ะ อันนี้คือของขวัญของเด็กๆวันนี้นะคะ แล้วก็ซื้อของใช้นิดๆหน่อยๆค่ะ มาบิ๊กซีนะคะ เดี๋ยวจอดซื้อน้ำก่อน ร้อนมากๆเลยค่ะวันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของเล็กๆน้อยๆที่เราซื้อวันนี้นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเลยค่ะพี่ๆค่ะ ไปเลย
ไปเร็ว No, no.
<laughs>
No, no. Control, control. มา Mm. Control. You don't control yourself.
ถึงบ้านแล้วค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะ
Not control yourself.
อันนี้ของขวัญให้อ่าน้องให้หลานนะคะ
No.
พี่ๆค่ะ วันนี้วันตอนเย็นจะไปวันเกิดเขาค่ะ คุณเจซื้อให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวจะไปวันเกิดเขานะคะ นี่ค่ะ
Honey, our son cannot control.
Cannot stop.
Do.
ดื้อ
Active.
Active active
Mm.
อืม นี่ค่ะ
He's like puppy, a three-year-old puppy.
สามปี
Sampi.
สามสามปีแล้วนะคะ สามขวบแล้วค่ะ แต่สามขวบไม่เหมือนสามขวบเลย
Mm. No.
นะคะเออ <laughs>
Smokey, say hi to friend cup.
Say hi สิ
Hi. นะ Hi.
อืมโอเคค่ะ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
พี่ๆค่ะ Smoky
ลุก
ลุก พี่ๆดูค่ะ
ไปเร็ว
เวลาเวลาพ่อกับแม่จะโมโหเขาจะทำอย่างนี้นะคะ
ไปเร็ว
เขาจะนอนลงไป
นอนนอน
อืม
ไปนอน ลุก
นี่นะคะ โอเคนะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆที่ติดตามรับชมช่อง PloyJay Story นะคะ แล้วก็ให้กำลังใจเรามาเสมอนะคะสำหรับ อี พี นี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ